สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณนิรุต คุณนิรุตเล่าให้ฟังว่าช่วงหนึ่งชีวิตแกเนี่ยทำงานบริษัทอยู่ที่กรุงเทพ แต่แล้วก็ทนเสียงเครื่องจักรกึกกึกกึกอยู่สองสามปี ตอนเข้าทำงานอายุยังน้อยเป็นเด็กหนุ่มไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอะไรมากนัก แกไม่ได้ออกตัวแก้ตัวนะเพราะว่าเวรกรรมน่ะแก้ตัวยังไงก็หนีไม่พ้น แกเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาบ้านนอกเพิ่งมาจากอำเภอปากช่องจมูกแบนๆ แถมเนื้อตัวล่ำเตี้ยเข้าไปทำงานที่นั่นใหม่ๆก็ยังมีสาวแก่แม่ม่ายมองๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าในบริษัทมีพนักงานหญิงเยอะถ้าเปรียบกับพนักงานชายก็ต่างกันราวสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาวแก่นี่เพียบเลย คุณนิรุตก็เจอเจอคนหนึ่งเข้าหล่อนทำงานอยู่ด้วยกันคุณนิรุตในฐานะพนักงานใหม่ก็ยังไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรมาก ก็ได้เธอนี่แหละคอยช่วยแนะนำ ตอนนั้นแกอายุสิบแปดปีส่วนผู้หญิงน่ะสี่สิบสองเข้าไปแล้ว แกก็ไม่ได้คิดอะไรมากหล่อนก็ชวนไปดูหนัง คุณนิรุตก็บอกไม่มีตังค์ก็เพิ่งทำงานยังไม่ได้รับเงินเลย แกก็บอกอย่าห่วงไปเลยนะเรื่องตังค์อ่ะ แกก็ไปเพราะว่าหล่อนบอกจะออกค่าดูให้ ไม่ต้องเอาอะไรไปหรอกอย่าแก้ผ้าไปก็แล้วกันแล้วหล่อนก็หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักอย่างมีความสุขปนขำในคำพูดของตัวเอง นิรุตก็ได้แต่นึกว่าเอ๊ะพูดแบบนี้อย่างนี้มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ แต่แล้วก็ไปดูหนังกันอย่างสนุกเพราะว่าหนังเรื่องนั้นเป็นหนังไทยตลกขำๆหัวเราะกันกลิ้งเลย หัวเราะกันทีใดหล่อนก็เอนตัวมาซบทุกทีบางทีก็เอามือขยำต้นขา ทำเอารู้สึกร้อนสู้ซ่าแปลกพิลึกกึกกือขึ้นมาวูบแล้ววูบเล่า พอตอนเช้าหล่อนก็เอาไปเล่าให้เพื่อนๆฟังกันว่าไปดูหนังกับนิรุตสองคนสนุกแทบตายหัวเราะกันท้องคับท้องแข็ง เพื่อนๆก็มองด้วยสายตาแปลกๆ พี่ผู้ชายคนหนึ่งกระซิบถามว่าแกจะชกข้ามรุ่นหรือว่าไอ้รุต ข้ามรุ่นอะไรอ่ะพี่ผมไม่ได้ไปชกต่อยกับใครนี่ พี่คนนั้นก็เลยหัวเราะเป็นการใหญ่ส่ายหน้าไปมา พอคนอื่นรู้ก็หัวเราะกันลั่นเลยแล้วก็มีคนหนึ่งบอกว่าชกข้ามรุ่นน่ะก็คือแกกับพี่แตนน่ะมันคนละรุ่น ส่วนในเรื่องชกกันน่ะมันไม่ได้ชกกันจริงๆอ่ะแต่มันก็คือเอ่อคิดเอาเองก็แล้วกัน นี่รุดคนนึกอยู่ตั้งนานกว่าจะพอเข้าใจอยู่บ้างว่ามันคืออะไร กินข้าวตอนเย็นๆหล่อนก็รอกินพร้อมกันเดินออกจากโรงอาหารพร้อมกันคุยกัน ไปนั่งที่สนามหญ้าใต้ต้นคูนไปคุยกันกระหนุงกระหนิงในบริษัทนี้ก็มีหอพักสำหรับพนักงานด้วยแบ่งแยกหอพักหญิงกับหอพักชายอยู่คนละอาคารกัน พอไปซื้อของเธอก็ชวนนิรุตไปด้วยไม่ได้ทำอะไรก็เลยไปกับเธอ ซื้อของแล้วก็แวะกินข้าวกัน มีครั้งหนึ่งไปแถวตลาดเกษตรก็เลยดูหนังกันที่นั่นพอดูหนังเสร็จแล้วออกมามันก็ดึก หล่อนก็เรียกแท็กซี่ก็ขึ้นไปนั่งแท็กซี่ก็พาไป นิรุตก็แปลกใจว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่จะกลับไปที่พักก็เลยถาม พี่พี่แตนนี่เขามาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอกเขารู้ทางดี พี่แตนก็วางมือที่ต้นขานิรุตหมับเลยบีบแรงๆ รู้สึกมันออกจะแปลกๆแต่ว่าก็ไม่คิดอะไรมากยังไงเตี้ยก็มีพี่สาวคนดีอยู่ใกล้ๆอะไรจะเกิดหล่อนก็คงจัดการกระจัดปัดเป่าให้ราบรื่นไปทั้งหมด นิรุตบอกว่ามานึกดูตอนนี้หล่อนมีความงามอยู่ไม่น้อยเพียงถ้าหล่อนจะลดน้ำหนักลงสักนิด แล้วก็ลดอายุลงสักหน่อยให้อยู่ในวัยใกล้เคียงกัน ปรากฏว่ารถเลี้ยวเข้าโรงแรม นิรุตก็ยิ่งแปลกใจเพราะว่าแกไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่ความเฉลียวก็ไม่มีอะ แต่พอเข้าไปอยู่ในห้องด้วยกันแล้วทำลำพังสองคนก็พอจะรู้แล้วล่ะว่านี่คือสิ่งที่รุ่นพี่คนนั้นก็บอกว่าชกข้ามรุ่นน่ะเสร็จแล้วพี่แตนก็สั่งเบียร์มากินด้วย นิรุตเนี่ยไม่คุ้นเคยกับเครื่องดองของเมาพอดื่มเบียร์เข้าไปก็เลยแป๊บเดียวเมา แล้วก็เลยทำอะไรต่ออะไรไปตามที่พี่แตนเสนอมาอืมทุกอย่างก็เรียบร้อย พอหลังจากวันนั้นพี่แตนกับนิรุตก็เหมือนกับว่าแต่งงานกันแล้ว พี่แตนแสดงออกเหมือนกับเมียแสดงกับผัวเสื้อผ้าชุดทำงานของนิรุตเสื้อกางเกงต่างๆ พี่แตนเอาไปซักรีดให้หมด หมวกที่สวมเวลาทำงานก็เอาไปซักด้วย หล่อนก็ดูแลเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องเงินในกระเป๋าด้วย เรื่องเงินนี่สำคัญ เธอบอกว่าคุณนิรุตเนี่ยต้องเล่นแชร์เพื่อจะได้มีเงินเก็บ ก็บอกหล่อนไปว่าโอ้ยจะทำอย่างนั้นได้ยังไงค่าแรงที่ได้มันยังไม่พอใช้เลย ไม่เป็นไรหรอกไม่พอก็บอกพี่สิพี่อยู่นี่กลัวอะไรแต่คุณนิรุตก็ยังไม่ยอมทำตามที่หล่อนแนะ นิรุตนี่ไม่รู้เรื่องอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องของพี่แตนรู้แต่ว่าหล่อนเป็นคนที่มาจากจังหวัดชลบุรี มีพี่น้องสามคนพี่แตนเป็นผู้หญิงคนเดียวนอกนั้นเป็นผู้ชาย วันหนึ่งก็ไปเที่ยวทะเลกันหลายคนกับเพื่อนๆเหมารถกันไปก็แวะที่บ้านพี่แตนนิรุตก็เลยได้เห็นบ้านพี่แตนเป็นครั้งแรก บ้านหลังใหญ่อยู่เหมือนกันข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านก็พอจะให้รู้ว่าเป็นคนบ้านมีฐานะ ก็เลยทำให้นึกไปถึงบ้านของตัวแกเองมันต่างกันราวกับฟ้ากับดิน ญาติพี่น้องของเธอก็ดูมีฐานะกันหมดทุกคนพี่ชายสองคนของหล่อนก็ปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกันเขาแต่งงานมีลูกกันแล้ว ที่บ้านของพี่แตนเนี่ยต่อหน้าพ่อแม่หล่อนก็แสดงกับนิรุตเหมือนกับจะบอกให้พ่อแม่รู้ว่าเขานี่แหละเป็นแฟนของหล่อน พอหลังจากกลับเที่ยวทะเลกันแล้วหล่อนก็เซ้าซี้ให้ไปเล่นแชร์ เดี๋ยวถ้าไม่อยากจะเล่นก็เล่นให้นะเอ่อพี่ก็เล่นไปเลย เป็นอันว่าตกลงนะตกลงครับ ก็บอกหล่อนไปโดยที่ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องเล่นแชร์นะเกิดมาไม่เคยเล่นเลยอะ จนกระทั่งหล่อนมาแบมือขอเงินนั่นแหละ เงินอะไรอะพี่ ก็เงินส่งแชร์ไง อ้าวอะไรอะ อ้าวก็เธอเล่นแชร์ก็ต้องส่งเงินมาจ่ายแชร์สิก็พี่เล่นไม่ใช่เหรอ ก็พี่เล่นให้เธอไงเล่า อ้าวแล้วก็พี่เล่นแล้วทำไมผมต้องจ่ายเงินล่ะแหมไม่เข้าใจเลยพี่เล่นให้เธอไง เอามาเถอะนาพอเปียแชร์เงินก็เป็นของเธอทั้งหมดไม่ใช่เป็นของพี่นี่ มาถึงขั้นนี้แล้วแกก็เลยให้เงินไป ตอนหลังหล่อนก็อธิบายว่าพอเปียแชร์หมดเนี่ยนิรุตก็จะได้รับเงินก้อนโตมันก็ดีเหมือนกันจะได้มีเงินเก็บกับเขาบ้าง จะซื้ออะไรใหญ่ๆก็ซื้อได้ ช่วงนั้นอยากได้วิทยุเทปที่มันเครื่องใหญ่ๆเอาไว้ฟังเพลงลูกทุ่ง พอเวลาผ่านไปเกือบปีวันหนึ่งพี่เตนก็พูดกับคุณนิรุตว่าอีกไม่นานนิรุตก็จะมีเงินก้อนแล้ว นิรุตก็เลยบอกว่าอยากจะได้อะไร หล่อนก็ไม่เห็นด้วยที่นิรุตจะเอาเงินไปซื้อวิทยุเทป นิรุตก็บอกว่าถ้ามีเงินแล้วไม่ซื้ออะไรแล้วอย่างนั้นจะเล่นแชร์ไปทำไมกันล่ะอ้าวก็เก็บไว้แต่งงานกันไง นิรุตสะดุ้งโหยงเลย แต่งงานกัน คำว่าแต่งงานเนี่ยนิรุตไม่เคยคิดมาก่อนจะต้องแต่งงานกับหล่อนด้วยเด้อเนี่ย บอกตรงๆเลยว่ารู้สึกกลัว อีกไม่กี่วันต่อมาพี่เตนก็พูดบอกเราไปเที่ยวบ้านเธอกันดีกว่านะยังไม่เคยไปเลยอยากจะเห็นบ้านเธอจัง นิรุตก็หนาวสะท้านขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็บอกว่าเออพี่ผมไม่อยากไปบ้านเลยผมไม่รู้จะไปทำไมไม่ได้มีธุระอะไรอ่ะพ่อแม่ก็สบายดีไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนี่ ก็พาพี่ไปรู้จักพ่อแม่เธอไงล่ะ ไหนๆเราก็จะแต่งงานกันแล้ว อย่าเพิ่งคิดเรื่องนั้นเลยนะพี่เรื่องไหนอ่ะ ก็เรื่องจะแต่งงานน่ะทำไมอ่ะ ก็ผมไม่อยากแต่งคือมันมันยังไม่พร้อมอ่ะ ก็ไม่เห็นจะพร้อมเพลิมอะไรเลยเธอไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวพ่อแม่เธอจัดการเองอ่ะเงินเชก็มีอยู่นิดหน่อยแล้ว พี่ไม่อยากจะรอนานกว่านี้เดี๋ยวคนจะนินทากันมากนี่เขาก็นินทากันแล้วรู้หรือเปล่าเพราะว่าพี่เป็นเมียเธอแล้วเราก็เหมือนผัวเมียกันแล้วอยู่แต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานเท่านั้นแหละ มันก็จริงอย่างที่เธอพูดอ่ะเพราะว่าเข้าม่านรูดกันเกือบทุกสัปดาห์ นิรุตก็หนาวสั่นด้วยความหวาดผวา เอาเป็นว่าวันอาทิตย์นี้ไปบ้านเธอแล้วกันนะ นิรุตไม่พยักหน้า รับปากก็ไม่รับ ตอนที่คุยกันนั้นเป็นตอนกลางคืนวันศุกร์นิรุตนี้นอนไม่หลับเลยคิดตลอดว่าจะเอายังไงดี แม่จะต้องไม่เห็นด้วยถ้าหากจะแต่งงานในตอนที่ยังไม่ได้บวชและเจ้าสาวของแกเนี่ยแม่เห็นแล้วคงจะเป็นลมไปหรือเปล่าเพราะอายุอานามมันต่างกันมาก และตัวแกเองก็จะอายเพื่อนๆที่หมู่บ้านมากที่มีเมียแก่คราวนะแต่หน้าตาก็งั้นๆน่ะ ไอ้พวกเพื่อนสนิทตั้งกระโยงมันคงจะพากันหัวเราะขำกลิ้งหาว่าสิ้นคิด สาวๆแถวบ้านคงจะคิกคักคิกคักหาว่าแกน่ะตาต่ำเหมือนตาตุ่มคว้ายายแก่หนังเหี่ยวมาเป็นเมียโอ้ยยิ่งคิดยิ่งจะบ้า นิรุตก็พยายามคิดหาทางออกพี่เตนก็คุยกับเพื่อนๆว่าวันอาทิตย์นี้แหละจะไปบ้านนิรุต นิรุตจะพาไปรู้จักพ่อแม่เพื่อนๆก็เย้าว่าอยากจะไปด้วยนะหล่อนก็บอกโอ๊ยไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวแม่เข้าใจผิดไม่รู้ว่าคนไหนเป็นลูกสะใภ้ เพื่อนๆของหล่อนก็หัวเราะกันเป็นที่สนุกสนาน นิรุตรู้สึกอายแล้วก็คิดแทบหัวจะระเบิดเพื่อจะให้หลุดพ้นจากวันอาทิตย์ ที่ว่าอีกคืนเดียวก็จะถึงอยู่แล้วเนี่ย ก็จะต้องไปบ้านนะนะ ตอนกลางคืนกินข้าวมื้อเย็นกันแล้วก็มานั่งคุยกันที่สนามหญ้าหน้าหอพักหญิง นิรุตก็พยายามคุยไม่ให้หล่อนจับได้ว่าแกวิตกกังวล พี่แตนก็คุยว่าพ่อแม่คุณนิรุตน่ะเมื่อได้เห็นเธอแล้วจะต้องชอบหล่อนจะเอาใจให้แม่ลุ่มหลงเลยทีเดียว ส่วนคุณนิรุตน่ะคิดว่าฝันมากไปแล้วพี่แตนเพราะว่าแม่ผมนะไม่ใช่คนที่จะชอบให้ใครเอาอกเอาใจแม่เป็นตัวของตัวเองไม่ได้มองคนที่ภายนอกแต่มองลึกถึงข้างในแล้วก็เดาใจคนได้ค่อนข้างจะแม่นยำซะอีกด้วย พรุ่งนี้ไปแต่เช้าเลยดีกว่านะหกโมงก็แล้วกัน เจอกันที่หน้าหอพักเธอนั่นแหละยืนรอตรงข้ามต้นปาล์มก็แล้วกันนะ อืมครับพี่ หกโมงเช้าวันรุ่งขึ้นพี่เตนก็มาหานิรุตที่หอพักเจอเพื่อนที่ตื่นเช้าให้ไปตามนิรุตมาแต่ว่าเขาไม่เจอคุณนิรุตอ่ะ เขาเจอแต่เตียงนอนที่ว่างเปล่า ไปดูที่ห้องน้ำเขาก็ไม่เจอตัวนิรุต ออกมาก็บอกหล่อนว่าหาจนทั่วแล้วไม่มี เพื่อนคนนั้นมาเล่าให้นิรุตฟังว่าหล่อนเนี่ยหน้ายู่ยี่เกาหัวหันมองซ้ายมองขวา บ่นว่าก็ไปไหนกันนะนัดกันแล้ว เพื่อนก็เลยบอกว่าไปกินข้าวมั้ง หล่อนก็เลยเดินตามไปที่ร้านค้า ความจริงนิรุตไม่ได้ไปกินอะไรอยู่ที่นั่นเลย ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีห้าอาบน้ำโครมๆอย่างรวดเร็วเลยคว้าเสื้อกางเกงมาสวมหยิบกระเป๋าสตางค์ยัดใส่กระเป๋ากางเกงสวมรองเท้าผ้าใบปีนออกมาจากบริษัท กระโดดหนีขึ้นรถเมล์ที่ว่างๆบอกกระเป๋ารถว่าจะไปลงสนามหลวง นิรุตตระเวนกรุงเที่ยวทั้งวันไปเที่ยวสยามประตูน้ำบางลำพู ห้าทุ่มนั่นแหละถึงได้กลับเข้าบริษัทอย่างเงียบกริบไม่กระตุกกระตากให้ใครรู้เลย ย่องเข้าหอพักเสียตหลังวาบวาบยังไงไม่รู้กลัวพี่เตนจะดักรออยู่แถวแถวพุ่มไม้หน้าหอพัก ตรงนั้นน่ะมันมีม้านั่งหินอ่อนตั้งอยู่ด้วยเออโชคดีไม่มีอะไรก็เลยเข้าหอพักอาบน้ำนอน เช้าตื่นขึ้นมาเจอเพื่อนเพื่อนถามว่าเมื่อวานเจอพี่แตนหรือเปล่า นิรุตก็ยิ้มแย่ๆเขาก็เล่าว่าพี่แตนน่ะมาหาให้เขาไปตามแล้วก็อะไรต่างๆนานา อย่างที่เขาเล่าไปแล้วนั่นแหละ นิรุตฟังจบก็ขอบใจเขา เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวที่ร้านอาหารไม่เจอพี่แตนซึ่งมักจะนั่งรออยู่หน้าร้านเสมอหรือไม่ก็หน้าหอพักหญิง นิรุตรีบกินข้าวแล้วก็ไปทำงานทำไม่รู้ไม่ชี้ พยายามอย่างที่สุดจะทำตัวให้เป็นปกติทำเป็นว่าไม่สะดุ้งสะเทือนเจอเพื่อนเพื่อนพี่แตนก็พากันถามว่าเป็นไงพาแฟนไปเที่ยวบ้านแม่ว่าไงบ้างล่ะนิรุตก็หัวเราะแหะเลือกที่จะไม่ตอบอะไร เข้าไปในห้องทำงานก็เจอพี่แตนนั่งมองเงียบๆหน้าตาบูดเบี้ยวเชียวทีแรกก็มองคุณนิรุตแต่พอคุณนิรุตมองไปก็รีบหันไปมองทางอื่นนิรุตก็ไม่ได้ว่าอะไร ตอนที่กำลังทำงานอยู่พี่แตนก็มาหาหน้าตาเนี่ยบอกบุญไม่รับเลยซักไซ้เป็นการใหญ่ว่าหายไปไหนมาทำไมผิดนัดไม่รู้จักทำตัวเป็นผู้ใหญ่ซะบ้างก็ต่อว่า ผมไม่สบายเลยไปหาหมอปวดท้องมากเลยตอนเช้ามืดไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปหาหมอที่คลินิก ก็ไม่รู้ว่าหล่อนจะเชื่อหรือเปล่าแต่ก็ไม่เห็นถามว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ทำตัวทุเรศจัง พี่แตนว่าแล้วก็ปราจากไปเธอโกรธคุณนิรุตมากเลยทีเดียวไม่พูดเกือบอาทิตย์ แล้ววันหนึ่งก็มาพูดพูดว่าต้องแต่งงานกันนะ นิรุตนี่ตกใจแทบจะสะดุ้งเฮือกให้หล่อนสังเกตเห็น เธอต้องพาพี่ไปหาพ่อแม่เธอหล่อนบังคับแล้ว นิรุตก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็บอกไปตรงๆว่าแม่ผมคงไม่ชอบหรอกเออที่เอออันนี้เองที่ทำให้หล่อนโกรธจนตบหน้านิรุตไปฉาดใหญ่หน้าชาเลยเสร็จแล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่พาไปก็จะไม่ให้เงินที่เปียแจได้คุณนิรุตก็ไม่รู้ว่าหล่อนเปียแจแล้วก็ไม่เห็นบอกเลยอะเอแล้วนี่เราจะทำยังไงดีเนี่ย ก็กลัวจะสูญเงินก้อนนั้นก็อุตส่าห์เก็บออมตั้งนานกินน้อยใช้น้อยเอาเงินไปส่งแชร์ อยู่ๆก็จะมาเสียมันไปก็นึกเสียดายมันมาก ก็เลยพูดบอกไปว่าอืมไปก็ได้ แต่ว่าพี่ต้องเอาเงินมาให้ผมก่อนนะหล่อนก็บอกว่าหล่อนจะเป็นคนเอาไปให้แม่ที่บ้านคุณนิรุตนี่พูดไม่ออกเลยรีบเดินหนีหล่อนก็เดินตามพยายามบังคับให้คุณนิรุตพาไปหาแม่ให้ได้ แกก็เลยบอกไปตรงๆว่า จะไม่แต่งงานกับหล่อนหล่อนยืนตาเบิกกว้างยืนมองหน้าเขม็ง ถามว่าทำไม นิรุตก็ตอบไปว่าผมไม่อยากจะแต่งงานนี่อ้าวไม่อยากแต่งแล้วมายุ่งกับพี่ทำไม ก็พี่มายุ่งกับผมเองอ่ะ พอได้ยินเท่านั้นหล่อนก็ล้วงมีดพกออกจากกระเป๋ากระโปรงไล่แทงคุณนิรุต แกก็วิ่งหนีใหญ่คนก็มองกันใหญ่ตอนนั้นดาราสักทุ่มหนึ่งแถวสนามหญ้าหน้าหอพักหญิง หนุ่มสาวนั่งคุยนั่งกินอะไรกันเป็นคู่คู่พวกเขากำลังมีความสุขสดชื่นกันอยู่เลยทีเดียวอยู่ๆก็มีคนมาไล่แทงกันพวกเขาก็พากันมอง นิรุตก็วิ่งหล่อนก็วิ่งตามติดๆวิ่งเร็วเหลือเกินผู้หญิงอะไรไม่รู้แถมร้องว่ามึงจะหนีกูไปไหนมึงหนีกูไม่พ้นหรอก นิรุตหนีไปเจอร่องน้ำกระโดดพลึบแต่ลื่นพลักล้มลงไปหล่อนก็ถึงตัวโถมใส่ทันทีใบมีดปักฉึกเข้าที่ตะบักขวาแล้วก็ฉึกฉึกอีกสองทีแต่ว่าคุณนิรุตเอียงตัวสะบัดจะให้หลุดผมมีดก็ถากไปทั้งสองแผลพอดีมีคนมาช่วยกระชากตัวหล่อนออกซะก่อนไม่อย่างนั้นตายแน่ นิรุตไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่ามีดที่หล่อนใช้มันเป็นมีดเล็กๆสั้นๆ หล่อนก็ขอร้องขอร้องว่าอย่าเอาเรื่องแล้วจะไม่ยุ่งกับนิรุตอีกแล้วนิรุตก็ตกลงไม่เอาเรื่องก็ได้ แล้วก็ปิดทางบ้านไม่ให้รู้เรื่องนี้ เสร็จแล้วนิรุตก็ทวงเงินที่เล่นแชร์หล่อนไม่ให้ทวงตั้งหลายหนหล่อนทำไม่รู้ไม่ชี้ ท่าทางเยาะเยาะเย้ยเย้ยซะด้วย แม่นิรุตนี่เจ็บใจเหลือเกินเฮ้ยแทงกูแล้วเอาเงินกูไปอีก คิดอย่างนี้อย่างเครียดแค้น ทำยังไงดีวะเอาเรื่องแม่งซะดีไหมคิดไปคิดมาหลายตลบ หลายวันผ่านไปสุดท้ายก็ทำใจได้หายกันก็แล้วกันเพราะว่าเราก็ทำไม่ดีเอาไว้ด้วย แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณนิรุตก็เกิดนึกเสียดายเงินขึ้นมาอีก เพราะว่าแกเห็นหล่อนไปคบกับผู้ชายอีกคนพากันไปกินข้าวไปนั่งคุยกันที่สนามหญ้าหัวเราะต่อกระติกกับไอ้หมอนั่น ไอ้ผู้ชายคนนั้นความจริงแล้วก็ทำงานอยู่ที่บริษัทก่อนคุณนิรุตจะอีก เห็นเพื่อนๆหล่อนพูดว่าก็เคยคบหากันชั่วระยะหนึ่งแล้วก็เลิกห่างเหินกันไป แล้วพอเลิกกับคุณนิรุตก็หวนกลับมาคบหากันอีก เขาอายุราวๆยี่สิบห้าปีแก่กว่าคุณนิรุต นิรุตก็เลยไม่ชอบหน้าเขาไปด้วย ก็หาจังหวะเหมาะเข้าไปคุยกันหล่อนว่าจะเอาเงินคืนหล่อนก็หัวเราะใส่หน้าโดยไม่พูดอะไร แต่ก็ทำให้นิรุตรู้สึกว่าเรามันเนี่ยไอ้โอ้ไอ้งั่งแต่จริงๆพอหัวเราะแล้วหล่อนก็เดินหนีไป นิรุตก็ยังยืนอยู่ที่เดิมรู้สึกอดหูใจตัวเองเป็นอย่างมากเออเรามันโง่นี่ ด่าตัวเอง เสร็จแล้วฉับพลันก็คิดขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วก็ทำให้พี่แตนเขาเจ็บปวดเหมือนกันนะ มันก็คือความคิดเก่าที่เคยคิดอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ทำให้หยุดไปพักหนึ่ง พอความคิดนี้ย้อนกลับมาก็เลยหยุดตัดใจเงินก้อนนั้นได้โดยเด็ดขาด นิรุตทำงานอยู่ที่บริษัทนั้นอีกชั่วระยะหนึ่งแล้วก็ลาออกหางานใหม่ทำโดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนอีกได้แต่ทำหมาหยอกไก่สนุกสนุกไปวันๆเท่านั้นเองก็รู้สึกขยาดซะแล้ว เมื่อคุณนิรุตลาออกแล้วก็ได้งานทำที่ใหม่ พอดีก็ไปเจอกับผู้หญิงที่รักแล้วก็คบกันเกือบสามปี จนกระทั่งเธอเห็นว่าถึงแม้ว่าแกจะรูปชั่วตัวเตี้ยแต่ก็รักเธอจริง ตัวเธอเองก็ไม่ใช่คนที่หน้าตาสะสวยอะไรแต่เธอก็เป็นคนที่มีจิตใจดี พอดีว่าครอบครัวผู้หญิงเนี่ยเขามีกิจการอยู่ที่จังหวัดปทุมหลังจากแต่งงานได้สองปี นิรุตก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวกับแฟนก็ก้าวหน้าไปด้วยดี เมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปีสิ่งที่แกทำเอาไว้ในอดีตนั้น ก็คิดว่ามันส่งผลก็ในตอนที่มีลูกสาวก็คือลูกสาวคนเดียวของคุณนิรุตเนี่ยต้องเจ็บช้ำเพราะโดนไอ้หนุ่มมันทำให้ตั้งท้องแล้วก็ไม่รับผิดชอบ คุณนิรุตก็อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านชาวช่องเขาเหลือเกิน แฟนคุณนิรุตเนี่ยถึงกับล้มป่วยเข้าไปนอนในโรงพยาบาล ส่วนตัวคุณนิรุตเองก็เครียดสมองแทบพังไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานทำการเลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดความจริงไอ้หนุ่มคนนี้มันก็เป็นเพื่อนกับลูกสาวของแกมาก่อน ไปไหนมาไหนก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนกันเคยมากินมานอนอยู่ที่บ้านแล้วก็ในกลุ่มตัวมันเองก็ใช่ว่าจะหน้าตาจะดีผอมๆสูงๆดูท่าทางจะเก๋ๆซะด้วย ถ้าหากแกรู้ว่าลูกสาวจะชอบกับไอ้เจ้าคนนี้ ก็จะเตือนลูกก่อนหน้านั้น ทีนี้มารู้มันก็ตายไปแล้ว นิรุตก็เรียกเขามาพบที่บ้าน พยายามหว่านล้อมให้มันแต่งงานกับลูกสาว จะออกเงินออกทองให้ทุกบาททุกสตางค์โดยมันไม่ต้องควักกระเป๋าเลย ก็พูดกับมันดีๆ คุณนิรุตจึงถามมันว่าไม่ชอบลูกสาวแกเหรอ มันก็บอกว่าก็ชอบอยู่เหมือนกัน นิรุตก็ถามว่าแล้วทำไมไม่อยากแต่งงาน มันก็บอกว่าลูกคุณนิรุตเนี่ยอ้วน มันไม่ชอบคนอ้วน นิรุตก็นึกโมโห ไม่ชอบแล้วมายุ่งมันทำไม แต่ก็ต้องอดกลั้นเอาไว้ คุณนิรุตก็บอกกับมันว่าผมมีลูกสาวคนเดียวเท่านี้กิจการของผมที่ทำอยู่ทุกวัน ต่อไปผมก็ต้องยกให้ลูกทั้งหมด มันได้ยินอย่างนั้นก็ตามันวาวขึ้นมาทันทีพยักหน้าตอบว่าตกลง แต่เอาเข้าจริงๆกำหนดวันแต่งงาน มันเพ่นหนีไปไม่เห็นหัวเลย ปล่อยให้ลูกสาวคุณนิรุตเนี่ยต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าท้องโตโยขึ้นประกาศให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเห็นเป็นประจักษ์ตา คุณนิรุตก็คิดเสียใจว่านี่มันกรรมที่ทำเอาไว้มันส่งผลกลับมาถึงลูกสาวเชียวเหรอแกก็เจ็บปวดใจนานหลายเดือนเครียดจนนอนไม่หลับ แฟนก็น้ำหนักลดฮวบ นิรุตเดือดมากอยากจะจ้างมือปืนไปเก็บมัน ทีนี้แม่คุณนิรุตรู้ก็เตือนสติบอกว่าให้รักลูกสาวของตัว รักลูกของลูกที่จะเกิดมาส่วนไอ้หมอนั่นน่ะช่างหัวมันเถอะมันแค่คนอื่น คุณนิรุตกับแฟนถึงได้คิดได้แล้วก็ได้อุ้มหลานชายตัวน้อยๆน่ารักในวันนี้ หน้าตาเหมือนลูกสาวแกเปียบเลยชื่นใจไม่มีอะไรเทียบเท่าอีกแล้ว แต่แกก็ไม่เคยลืมว่าสิ่งร้ายๆที่มันเกิดขึ้นมันคือผลกรรมที่เคยทำเอาไว้ในอดีตนั่นเองล่ะครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ